สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของราคา XRP ค่ะ ดูเหมือนว่าสกุลเงินดิจิตอลตัวนี้กำลังจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะคะ
ครับผม
คือจากข้อมูลที่เรามีนะคะ ดัชนีที่เรียกว่า Implied Volatility หรือ IV นะคะ ระยะ 7 วันของ XRP พุ่งขึ้นไปถึง 96%ต่อปีเลย
โอ้โห 96%
ใช่ค่ะ จากสัปดาห์ก่อนที่อยู่แค่ 73%เอง ตัวเลขนี้ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ ตลาดกำลังมองว่าราคา XRP อาจจะเหวี่ยงขึ้น หรือลงได้ถึงประมาณ 13%นะคะ ภายในอาทิตย์หน้า
ครับ 13%นี้ถือว่าเยอะนะครับ
เยอะมากค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ bitcoin ที่เขาคาดว่าจะแกว่งตัวแค่ประมาณ 6%เท่านั้นเอง
ใช่ครับ แล้วความผันผวนที่คาดการณ์กันสูงขนาดนี้เนี่ย มันก็น่าสนใจว่าเกิดขึ้นพร้อมๆ กับช่วงเวลาสำคัญพอดีเลยครับ ในสภาคองเกรสสหรัฐที่เขาเรียกว่า Crypto Week
Crypto Week
ครับ คือจะเป็นสัปดาห์ที่จะมีการพิจารณาร่างกฎหมายสำคัญสำคัญถึง 3 ฉบับเลย ที่อาจจะส่งผลกระทบไม่น้อยเลยนะครับ ต่ออุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลโดยรวม
อ๋อ แสดงว่าความผันผวนที่คาดการณ์นี่มันผูกกับเรื่องกฎหมายนี่เอง แล้วกฎหมาย 3 ฉบับที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ ฉบับแรกเลยเนี่ย ชื่อ Genius Act ครับ ตัวนี้จะเน้นไปที่กลุ่ม stable coins โดยตรงเลย
Stable coins โดยเฉพาะเลยเหรอคะ
ครับกำหนดเลยว่าผู้ออกเนี่ยต้องมีทุนสำรองสภาพคล่องเพียงพอ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบบัญชีจากผู้ตรวจสอบอิสระภายนอกทุกปีด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเผยแพร่รายงานความโปร่งใสรายเดือนด้วย
อืม ข้อกำหนดเข้มเหมือนกันนะคะ แล้วฉบับที่สองล่ะคะ
ฉบับที่ 2 ชื่อ Clarity Act ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นความชัดเจน คือตัวนี้พยายามจะสร้างความชัดเจนว่า หน่วยงานไหนกันแน่ ระหว่างกลตสหรัฐหรือ SEC กับ CFTC
อ๋อ หน่วยงานกำกับดูแล
ใช่ครับว่าใครจะเป็นคนกำกับดูแลคริปโตประเภทต่างๆ เพราะปัจจุบันมันยังแบบว่าคลุมเครืออยู่บ้าง
เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ ความชัดเจนเรื่องใครดูแลเนี่ย แล้วฉบับสุดท้ายล่ะคะ
ฉบับสุดท้ายชื่อ Anti CBDC Surveillance Act ครับ ตัวนี้จะต่างจาก 2 ฉบับแรกนิดหน่อย คือจะเน้นไปที่การป้องกันมากกว่า
ป้องกัน ป้องกันอะไรคะ
คือจะห้ามธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดนะครับ ออกสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางสำหรับรายย่อย หรือที่เรียกว่า Retail CBDC โดยตรง
อ๋อ คือห้ามเฟดทำ CBDC สำหรับคนทั่วไปใช้ว่างั้นเถอะนะคะ น่าสนใจจัง ทั้ง 3 ฉบับนี้ดูเหมือนพยายามจะสร้างกรอบกติกาให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะ 2 ฉบับแรก
ซึ่งเรื่องความชัดเจนทางกฎหมายนี่เอง ในข้อมูลที่เราดูกันมีผู้เชี่ยวชาญคุณฮาวิเอ โรดริเกส อลากอน จาก XBTO เขาให้ความเห็นไว้ใช่ไหมคะว่ามันสำคัญมาก
ถูกต้องครับ คุณโรดริเกส อลากอนชี้ว่าความชัดเจนเนี่ย โดยเฉพาะจาก Genius Act และ Clarity Act มันจะช่วยลดความไม่แน่นอนลงไปได้เยอะเลย
ซึ่งความไม่แน่นอนนี่แหละ ที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้พวกสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เขายังลังเลลังเลที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดคริปโตเต็มตัวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พอมีความชัดเจนทางกฎหมาย มันก็เหมือนการปูทางให้เกิดการยอมรับ stablecoin มากขึ้น หรือแม้กระทั่งเรื่อง tokenization ในรูปแบบที่ถูกกฎหมายจริง ๆ จังๆ ซึ่งสถาบันการเงินเขาก็รอจังหวะนี้อยู่เหมือนกัน
แล้วแบบนี้ XRP จะได้รับประโยชน์ด้วยไหมคะ เพราะเหมือนเคยได้ยินว่า XRP เคยถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์เหมือนกัน
อ๋อใช่ครับ มีข้อมูลส่วนนั้นอยู่เหมือนกันที่ XRP เคยถูก SEC กล่าวถึงในลักษณะนั้น ก็เป็นไปได้ว่าความชัดเจนทางกฎหมายที่เพิ่มขึ้น อาจจะส่งผลบวกกับ XRP ได้ แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าไอ้ความผันผวนสูงที่คาดการไว้เนี่ย มันไม่ได้บอกทิศทางนะ คือราคาอาจจะขึ้นก็ได้ หรือลงก็ได้
อ๋อ ค่ะ แค่บอกว่าจะเหวี่ยงแรงเฉย
ใช่ครับ แม้ว่าถ้าดูตอนนี้แนวโน้มมันจะดูเป็นบวกอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ ราคาซื้อขายก็ขยับขึ้นมาประมาณ 5%กว่าๆแถวๆ3ดอลลาร์ซึ่งเป็นระดับที่ไม่เห็นมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นถ้าให้สรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือตลาดกำลังคาดการณ์ว่า XRP จะผันผวนสูงมากในสัปดาห์หน้า อาจจะถึง 13%เลย
ครับผม
ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับสัปดาห์ Crypto Week ในสหรัฐที่จะมีการพิจารณากฎหมายคริปโต 3 ฉบับสำคัญ ที่มุ่งเน้นเรื่องการสร้างความชัดเจน ทั้งกฎเกณฑ์สำหรับ stable coins แล้วก็ขอบเขตอำนาจของผู้กำกับดูแลไหม
ถูกต้องครับ ประเด็นต่างๆ ที่เราคุยกันมาก็ครอบคลุมข้อมูลสำคัญสำคัญแล้ว แต่ทีนี้มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้ขบคิดต่อนะครับ
มีอะไรอีกเหรอคะ
คือนอกเหนือจากผลกระทบต่อราคา XRP หรือความเชื่อมั่นในตลาดระยะสั้นแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่ากฎหมายเหล่านี้มันผ่านออกมาจริง ๆ นะครับ มันจะเป็นเหมือนสัญญาณบ่งบอกทิศทางการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลในระยะยาวของสหรัฐเลยก็ว่าได้
อ๋อ หมายถึงว่ามันจะเป็นเหมือนแนวทางหลักที่สหรัฐจะใช้ในระยะยาว
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วแนวทางของสหรัฐเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อเนื่องไปยังแนวทางการกำกับดูแลในประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกมากน้อยแค่ไหน
นั่นสินะคะ เพราะสหรัฐก็ถือเป็นผู้นำในหลาย ๆ ด้าน
ครับผม อันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่ที่คงต้องติดตามดูกันยาวๆเลยครับว่า ผลกระทบมันจะแผ่ขยายไปในวงกว้างแค่ไหน
คริปโตในสหรัฐกับผลกระทบที่จะตามมาค่ะ